สวัสดีจุงกะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่องบองดนเด้อพี่น้องบองดนพาชิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้บองดนด้วยเด้อพี่น้องมาวันนี้ ส้มตำพี่น้องตำปลาร้าพี่น้องนี่ได้แหนม แหนมส้มปลาพี่น้อง ปลาย่าง มามาพี่น้องมีข้าวปุ้นจักน้อย มา น้ำลายแตกพี่น้อง มาแซ่บๆกับบองดนพี่น้อง ชิมน้ำปลาร้าก่อนพี่น้อง นี่ยั่วๆอย่างนี้เลยพี่น้อง มามา แซ่บ คักแท้พี่น้อง มามา น้ำปลาพอดีเลย ขออนุญาตใช้มือด้วยพี่น้อง รับชมคลิปอยู่จังหวัดไหนอย่าลืมคอมเมนต์ให้บองดนเลยเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง นัวมาก แซ่บพี่น้อง ฟินมาก แซ่บพี่น้อง รับชมจังหวัดไหนพี่น้อง มา มาทานนำกันพี่น้องแซ่บหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บองดน เพื่อเป็นกำลังใจให้บองดนด้วยพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง คำนี้คักแท้ เน้นๆ ข้าวปุ้น แซ่บ หมดคำสิเว้าพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ย มาทานนำกัน แซ่บหลาย ปลาร้านี่หอมตลบอบอวนพี่น้อง ไผบ่แซ่บเนี่ยแม่ ไปหาหมอพี่น้อง นี่ แซ่บ หอมมากปลาร้าพี่น้อง นัวดีขนาด แซ่บ สุดจะบรรยายพี่น้อง แหนมปลาส้มกำลังพอดีพี่น้อง จิ้มน้ำส้มตำ อื้อหือ คำนี้ แซ่บ แซ่บหลาย ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ไว้เจอกันคลิปหน้ากับบองดนพาชิม จุงกะบาด